จับคู่ใช้ด้วยกันนะคะ คือ work มากๆ จะเป็น feel ผิวฉ่ำวาวใสกู้ผิวแห้ง สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวครีมซองเซเว่นสองตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือตัว Ponds White Beauty Serum Burst Cream แล้วก็ตัว Ponds White Beauty Super Essence ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่เลยนะคะ เป็นตัวน้ำตบ ทรี in วัน ก็อย่างแรกได้มาสองซองนี้ในราคาแค่ หกสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ จะเอามารีวิวเพราะว่า สอง ตัวนี้จับคู่ใช้ด้วยกันนะคะ คือ work มากๆ จะเป็น feel ผิวฉ่ำวาวใสกู้ผิวแห้ง คือต้องลองใช้คู่กันนะสองตัวเลย ตอนแรกเนี่ยแพรใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ที่เคยลองอ่ะก็คือเซรั่ม Burst Cream เคยรีวิวแล้วเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ถูกแล้วก็ใช้ดีด้วย ผิวมันนุ่มจริง แล้วแพรชอบกลิ่น แพรเป็นคนชอบกลิ่นแบบหอมๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาทาลงหน้าตัวนี้คือหอมแล้วก็สัมผัสดีมาก เขาจะเป็นเนื้อครีมเจลแบบหยดน้ำอ่ะ พอทาลงผิวใช่ปะคะ มันจะเป็นเนื้อเจลแบบบางเบา แล้วพอทาลงไปอ่ะมันจะเป็นหยดน้ำขึ้นมาแบบแตกตัวเป็นน้ำอ่ะเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นเนื้อครีมเจลหยดน้ำอุดมไปด้วย หนึ่งพัน หยดเซรั่ม ซึ่งผิวมันนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าดูสว่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เป็นตัวที่ผิวมันสดชื่นดีเวลาทาแล้วก็เป็นตัวที่ซึมไวด้วย ถ้าเป็นครีมซองเซเว่นก็แนะนำเลย ถ้าใครที่ไม่ได้แพ้น้ำหอมนะ มันไม่หนักหน้าเกินไป แล้วก็ไม่เยิ้มไม่เหนอะผิว บางทีก็คือเอามาทาก่อนแต่งหน้าได้เลย เดี๋ยวพูดถึงตัวเซรั่ม Burst Cream ก่อนนะคะ สารสกัดเขาเนี่ยคือตัว Gluta Boost Essence ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสมากกว่าวิตามินซีถึง สิบ เท่า แล้วก็จะมีตัวไฮยาลูรอนิกเป็นแบบ โฟร์ ดี อ่ะก็คือเป็นไฮยาสี่ชนิดที่เขาจะช่วยบำรุงผิวเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากๆ มาในรูปแบบไฮยาที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยเนาะ วิตามิน บี สาม ก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสอะแหละ ซองนี้เลยได้ทั้งความชุ่มชื้นแล้วก็ความกระจ่างใสด้วยนะคะ ส่วนตัวที่มันเพิ่งออกมาใหม่เป็นแบบซองนะ แต่จริงๆเขามีแบบขวดตั้งนานแล้วแหละ ก็คือตัว Super Essence นะคะ เขาจะเป็นตัว ทรี in วัน เนื้อเนี่ยคือจะเป็นน้ำตบเลย เป็นน้ำตบแบบสามพลังอะ่ะ เขาเคลมว่ามันเป็นทั้งโทนเนอร์ Essence แล้วก็เป็นมาร์กด้วย คือช่วยเตรียมผิวให้พร้อมรับการบำรุง แล้วก็เป็นทั้ง Essence เป็นน้ำตบเอาไว้มาร์กผิวก็ได้ มาร์กผิวก็คือหยดใส่สำลีนะคะ แล้วก็เอาสำลีมาแปะไว้ที่หน้า สัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีเนี่ยเราก็ดึงออก อันนั้นก็จะทำให้ผิวดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้น หลักๆตัวนี้นะเขาก็จะช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้ผิวเนี่ยแหละ เขามีตัว โฟร์ ดี ไฮยาลูรอนเหมือนกัน เหมือนตัวเนี้ยที่เป็นไฮยาสี่ชนิดอะก็จะช่วยให้ผิวแบบชุ่มชื้นอิ่มน้ำ สารสกัดเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวเซรั่มเนาะ ก็คือมีทั้ง โฟร์ ดี ไฮยา มีตัววิตามิน บี สาม แล้วก็มีตัวกลูต้าบูสต์ด้วย ก็จะช่วยทั้งเรื่องชุ่มชื้นแล้วก็ขาวใส คือสารสกัดเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันเลย พอใช้คู่กันเลยอ่ะมันก็เลยเหมือนเบิ้ลอ่ะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นแบบเหมือนเห็นผลลัพธ์ไวขึ้นนะคะ ถ้าใช้คู่กัน เพราะว่าตัว Essence ที่เป็นน้ำตบอ่ะมันก็จะช่วยเตรียมผิวเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็พอเราลงเป็นตัวเซรั่มเนี่ยผิวหน้าก็จะชุ่มชื้นแบบอิ่มน้ำมากๆ มันก็จะดูฉ่ำๆดูสุขภาพดีผิวมันจะดู glow glow แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันสว่างขึ้นด้วยแต่ต้องประมาณสามเซตขึ้นไปนะคะสามเซตขึ้นไปเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวแบบเออดูสว่างขึ้นละ เหมาะกับบำรุงผิวประจำวันนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย แต่ด้วยเนื้อครีมของทั้งสองตัวเนี่ยแพรจะใช้ตอนเช้ามากกว่าตอนนอนแพรจะใช้เป็นตัวอื่นเลยที่เนื้อจะหนักกว่านี้ แต่สองตัวนี้มันเหมาะกับใช้ก่อนแต่งหน้าหรือว่าออกไปข้างนอกมากๆเลยนะ เพราะว่าเนื้อเบาทั้งคู่ มันจะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยเงาวาวมันเกินไป ก็จะอยู่ทั้งวันแล้วผิวก็จะดูแบบอิ่มๆด้วย ราคานะคะตัวเซรั่ม Burst ครีมเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเองอะแล้วก็ตัวไอ Super Essence อะจะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่ชอบลองแล้วชอบอยากซื้อไซส์จริงอะทั้งสองตัวเนี้ยเขามีขายเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะ ราคาเท่ากันก็คือ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าชอบก็ไปหาซื้อกันได้ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นวัสันบูธช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะอันนี้หาซื้อง่ายมากๆ ใครที่เดินทางบ่อยๆอ่ะก็คือใช้ตัวนี้ก็ได้นะ หรือชอบแต่งหน้าข้างนอกอ่ะเอาตัวนี้พกไว้ก็ได้ แล้วก็ทาก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ย ผิวมันก็จะดูฉ่ำๆสุขภาพดีเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย